สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นหุ้นดาวโจนส์ vip กับปกติ ของคืนวันที่ สอง เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าผลของวันที่ หนึ่ง ดาวโจนส์ vip ผลที่ออก สาม สอง ศูนย์ กับ หนึ่ง ห้า สาม สอง ศูนย์ สามกะมาในตารางวันเนาะจ้าส่วน สอง ศูนย์ สอง ศูนย์กะหลุดไปเนาะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าเข้าเด่นห้าวิ่งรูดมาตัวเจาะเนาะจ้ะได้ห้าหนึ่งตัวกลับเนาะ ดาวปกติสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ ศูนย์สี่เข้าเด่นสี่วิ่งรูด ส่วนตัวเจาะกับบ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปเนาะน่าเสียดายเนาะจ้ะถ้ามากก็คือมาสองรอบเนาะหนึ่งห้ากับศูนย์สี่เนาะจ้ะ ส่วนหกแปด หกแปดนี่ก็หลุดเนาะเข้าแต่ตารางวันแปดเนาะจ้ะสรุปนะจ้าสรุปเข้าเด่นห้าสี่วิ่งรูดเนาะมาตัวเจาะห้าหนึ่งเนาะจะได้ตัวกลับเนาะจ้าในรอบ vip เนาะ ก็ยินดีนะพี่น้องเนี่ยที่ยังตามแนวทางเนาะจ้าของวันที่หนึ่งดาวโจนส์ vip กับปกติเนาะจ้า เข้า vip หนึ่งห้า ตารางวันมาสามมาแปดเนาะจ้า หนึ่งกับมาเนาะก็ตามต่อจ้าแนวทางมีเขามีหลุดเนาะโปรดวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ้า ส่วนตัวเด่น ดาวโจนส์ตัวเด่นให้เด่นที่ หนึ่งศูนย์วิ่งรูด ตารางวันให้ห้า หก เจ็ดสามสามารถจับสองตัวสามตัวนำไปหลุดไปวิ่งได้เนาะจากในตารางวันเนาะ ส่วนตัวจอก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ้า ส่วนตัวเน้นเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด ถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้จ้าหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะนำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เลยเนาะจ้ากะจดไว้แคปไว้จ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ